<laughs> วันนี้มีคนมาเล่นด้วยอีกแล้ว เนี่ยจะอัดคลิปทีไรมาเข้ากล้องทุกทีเลย สวัสดีค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขค่ะ วันนี้ Lucky นักสร้างสุขก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการรักษา ผู้ที่มี อาการของโรคซึมเศร้านะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เออเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าเออเขามีวิธีการรักษาอะไรบ้างชมคลิปนี้ให้จบค่ะ แล้วคุณจะรู้วิธีการรักษาว่าเขาทำยังไงบ้างค่ะ ในเรื่องของการบำบัดรักษาโรคซึมเศร้านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่หลายวิธีและโดยทั่วไปค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ Lucky ทำงานอยู่นะคะ เขาก็จะ มีการประเมินก่อนว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์ของ เอ่อคะแนนเนี่ยแบ่งเป็นน้อยมากมากหรือน้อยปานกลางมากนะคะ แล้วก็จะแบ่ง การรักษาตามความรุนแรงของอาการที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง การรักษาเนี่ยนะคะก็จะเป็นจิตแพทย์นะคะที่จะเป็นคนวินิจฉัยโรค แล้วก็ให้การรักษาบำบัดควบคู่กับการพูดคุยนะคะ ซึ่งก็จะมีทีมใน ในการบำบัดรักษาซึ่งจะประกอบไปด้วยพยาบาลจิตเวชนะคะ นักจิตวิทยา นักกิจกรรมบำบัด หรือแม้กระทั่งนักสังคมสงเคราะห์จิตเวชซึ่ง Lucky นะคะเป็นหนึ่งในทีมที่ดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าร่วมกับทีมจิตแพทย์ด้วยนะคะ ในส่วนของ Lucky นะคะก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดรายบุคคล นะคะ แล้วถ้ามีกลุ่มบำบัดก็จะลงทำกลุ่มบำบัดด้วยนะคะ นอกจากในเรื่องของยาในเรื่องของการทำจิตบำบัดรายบุคคลรายกลุ่มแล้วเนี่ย ในรายที่มีภาวะซึมเศร้าหรือว่ามีเป็นโรคซึมเศร้าที่มีอาการรุนแรงมากๆนะคะ ไม่ตอบสนองต่อการ รักษาหรือการกินยาเนี่ย จิตแพทย์ก็จะวินิจฉัยประเมินนะคะ แล้วก็อาจจะ ใช้วิธีการรักษาด้วย ไฟฟ้าร่วมด้วย หรือบางที่เนี่ยที่ Lucky เคยอ่านใน งานวิจัยหรือว่าใน โรงพยาบาลเอกชนบางแห่งเขาก็จะมีรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อันนี้ไม่ไม่มีไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ที่โรงพยาบาลที่ Lucky ทำอยู่เนี่ยไม่มี หรือว่ารักษาด้วยแสงอะไรพวกนี้นะคะ แต่โดยทั่วไปอะค่ะ เวลาที่เรา รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะ คุณหมอมักจะให้ยานะคะ เพื่อปรับ การเสียสมดุลของสารสื่อประสาทให้กลับคืนสู่สภาพปกติ แล้วก็จะส่งผู้ป่วยอะค่ะเข้ามา ทำในเรื่องของการบำบัดรายบุคคล หรือรายกลุ่ม แล้วก็แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการ แกะปมที่ค้างคาใจนะคะ เพราะจริงๆคนคนหนึ่งเนี่ยค่ะ กว่าที่จะป่วยเป็น โรคซึมเศร้ามาได้นี่เขาก็จะต้องมี ประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นปมหรือเป็นบาดแผลทางใจที่เกิดขึ้น และนอกจากนั้นแล้วเราก็จะสอดแทรกในเรื่องของวิธีการจัดการกับอารมณ์นะคะ รวมถึงการออกกำลังกาย หรือวิธีการสื่อสารอื่นๆร่วมด้วย หรือแม้กระทั่งครอบครัวบำบัดนะคะ เราก็จะต้องนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะบำบัดผู้ป่วยด้วยเช่นกัน เพราะ คนคนหนึ่งอะค่ะ เขามักจะเติบโตมาในครอบครัวที่ เอ่อเลี้ยงดูและการเลี้ยงดูเนี่ยบางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ และไม่รู้ว่าการเลี้ยงดูในวิธีนั้นนะคะ เป็นการเหมือนกับทำร้ายลูกโดยโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยเราก็จะมาปรับในเรื่องของการสื่อสารพูดคุยร่วมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ การ รักษา โรคซึมเศร้าในโรงพยาบาลเฉพาะทางในประเทศไทยนะคะ โดยทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าในโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งก็อาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างออกไปนะคะสำหรับวันนี้ Lucky นักสร้างสุขคงต้องจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า Pet Therapy นะคะ ก็ใช่น้องหมาก็สามารถช่วยในการบำบัดโรคซึมเศร้าได้ด้วย ว่าไงจ๊ะ หากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Lucky นักสร้างสุขด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เพิ่มซับบ๊ายบายนี่ลูก โอ๊ย รับตังรับตัง รับตังรับตังมาเตะทำไมอะ เริ่มจะไม่ไหวเดี๋ยวไปก่อนนะคะ